ข้อสงสัยว่าจะมีรถ ขนยาเสพติดนะครับจากชายแดนภาคเหนือ นะครับทางด้านอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาผ่านเส้นทาง นะครับ เถินตากนะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ ก็ได้มีการสั่งการโรงพัก เถินกับแม่พริกนะครับเข้าตรวจสอบ ตามเส้นทางนะครับปรากฏว่าในวันที่ 6 กุมภาช่วง 6 โมงเช้านะครับมีรถต้องสงสัย นะครับคันนี้นะครับเป็นอีซูซุนะครับแคปสีขาวทะเบียน 5735
อย่าลืมนะคะเสร็จภารกิจแถลงข่าววันนี้แล้วเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชลบุรี นะครับเข้ามานะครับทีมงานตำรวจซึ่งเฝ้ารออยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่แม่พริกนะครับก็ได้ เข้า ติดตาม นะครับตัว คนร้าย2 คนซึ่งขับรถมาก็หนีตามทางถนน นะครับ เถินตากผ่านอำเภอ แม่พริกเข้าอำเภอเถิน ปรากฏว่าคนร้ายทั้งสองเนี่ยนะครับก็จอดรถไว้ข้างทางแล้วก็หนีเข้าป่าไปนะฮะ ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่า ทั้งท้ายกระบะแล้วก็ในรถนะครับมีถุง ดำบรรจุ ยาบ้ามีจำนวน30 ถุงนะฮะอยู่หลังรถ18อยู่ข้างในรถ12นะครับยาบ้าจำนวน6 ล้านเม็ดนะครับ ตั้งแต่6 โมงเช้าก็เรียกระดมพลนะฮะทั้งตำรวจ นะครับท่านนายอำเภอเถินนะครับ ก็หาตัวคนร้ายซึ่งหนีเข้าไปอยู่ในป่าข้างทางนะครับใช้
เรียน นำเรียนทุกท่านนะคะตอนนี้ประธานเราผ่านสภ.ห้างฉัตรมาแล้วค่ะ ก็เรียนผู้บังคับบัญชารอรับที่ด้านหน้า
จังหวัดตากนะครับ มาได้ตัวตอนประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มนะครับก็มาสอบขยายผลปรากฏว่าผู้ร่วมขบวนการครั้งนี้นะครับเป็น ลักษณะขบวนการมีรถ3 คันนะฮะมีรถนำรถตาม รถนำ นะครับตอนนี้เราทราบแล้ว
โดยท่านประธานตำบลแม่วัดนะครับก็ได้ให้ความร่วมมือกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการ สกัดนะครับคนร้ายที่หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ไปนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ6 โมงเช้าจนถึงประมาณเกือบ2 ทุ่มก็ถึงเจ้าที่ตำรวจหนีเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับก็ได้มีการประกาศนะครับทางฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับให้ สามารถจะ หลบหนีไปไหนได้นะครับเราต้องออกมาปรากฏตัวแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในที่สุดนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แสดงว่าของกลางในคดีนี้ล็อตนี้นะคะ เป็นยาบ้าของจริงค่ะ ไม่ได้เป็นของปลอมนะคะ เป็นการทดสอบเบื้องต้นก่อนที่ทางเราจะเอาความบริสุทธิ์ของเมทแอมเฟตามีนเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นภูธรภาค 5 นะครับจับกุมยาตอนนี้ได้ 7,967 คดีนะครับเป็นรายสำคัญใน60 คดียาบ้า 42 ล้านเม็ดนะครับไอซ์ 5,300 กิโลเฮโรอีน 144 กิโลเคตามีน 80.5 กิโลและก็ฝิ่น 19 กิโลนะครับ มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 300 ล้านบาทนะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับทั้ง ในส่วนของนปยส 35 ของปกครองทหารนะครับปปส.ภาค 5ยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือเนี่ยเรามีผลการปฏิบัตินะครับสมัยก่อนมีเฉพาะภาคเหนือเดี๋ยวนี้กระจายไปทั่วละทั้งอีสานทั้งฝั่งตะวันตกนะครับ
ตอนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5จะดูรถของกลางและผัง
ก็ยอมออกมาด้านนอก ก็ได้ความร่วมมือกันจากชาวบ้าน หนีไป ตั้งแต่เช้าจับได้ประมาณ2 ทุ่มใช่ไหม ใช้เวลาหลบหนีประมาณสัก13 ชั่วโมง 13